สวัสดี
ทำไมอ่ะเราเป็นคนกันเองอ่ะเพราะนี่คือรายการ
เห็นเป็นเรื่อง
เห็นเป็นเรื่อง
ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้สิเป็นกันเองมากๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแขกรับเชิญที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะ
เธอก็เลือกเองไง
ไม่ได้อยากเชิญมา
แล้วลิสคือเพื่อนเธอสนิทมากอยู่บ้านเดียวกันกินนอนด้วยกันนี่งงมากว่าเธอจิ้มจิ้มมาเองนะนะวันนี้
คือต้องบอกว่าเอามันมาทำไม แทนที่ให้คุณผู้ชมได้ดูอะไรดีๆอืม
นี่แล้วเดี๋ยวจะเล่าความจริงนะ สคริปต์ไม่มีเห็นไหมปกติเราจะมีกระดาษวันนี้คนกันเองว่ะ
เออ
ได้ถามอะไรอ่ะ
เพื่อนเป็นเพื่อนค่ะวันนี้
ได้ข่าวว่าคนชื่อพั้มกิ้นดังมากตอนนี้เขาบอกว่าเธอปั้นชีวิตเขาขึ้นมา
เออพั้มกิ้นแพ้กุ้งคือชื่อเขาในวงการ
แพ้กุ้งเหรอ
TikTok แพ้กุ้งด้วย
เอาแพ้เหมือนกันเลย
คือเป็นคนที่แพ้กุ้งแต่กินกุ้ง
เอ้าจริงเหรอ
อืมหน้าบวมไม่เป็นไรได้คอนเทนต์
จริงเหรอ
คือเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้
เอาเลยไหมเอาเอามาคุยเลยไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ มามาเลยดีกว่ามาพั้มกิ้นแพ้กุ้งค่ะ
เออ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 
เออ เออ เอาอีกแรงกว่านี้อีก
เออ เอ้ย
อีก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 
เอ้ยเอ้ย มามามาตีตีลอนลอน
เออ
เอ้ย
เริ่มไหมคะ
เลิศค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเอแคร์คุณแม่จ
สวัสดีค่ะ
สวัสูดีค่ะ
น สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
เออ
นั่งได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
น่าจะไม่หัก
ต้องนั่งค่ะต้องนั่ง
รายการที่แล้วหักไปแล้วนะคะ
จริงเหรอ
ภูมิใจไหมคะที่ออกช่องเจ็ด
อุ้ยได้ออกวันนี้ช่องเจ็ด
นี่แป๊บเดียวเองนะเหงื่อออก
เหงื่อออกแล้วแม่รู้ป่ะ
ตัวเหนียวเป็นสลามเลยเนี่ย
ตัวเหนียวแล้วตอนนี้อุ้ยตื่นเต้นมากออกช่องเจ็ดครั้งแรก
เออ
แล้วรายการรู้เห็นเป็นเรื่องนี้ดังมาก
รู้เห็นเป็นเรื่องอะไร
รู้เห็นเป็นเรื่อง
เรื่องอะไร
เห็นเป็นเรื่อง
เห็นเป็นเรื่อง
เห็นเป็นเรื่องดูดูทุกวัน
ที่วันไหนบ้าง
จันทร์ถึงอาทิตย์
จันทร์ถึงศุกร์
แปดโมงอ๋อจันทร์ถึงศุกร์
เที่ยงยี่สิบห้า
ใช่ไงแม่หนูดูหนูดูตลอด
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพั้มกิ้นพั้มกิ้นแพ้กุ้งนะคะหรือว่าช่อง TikTok พั้มกิ้นที่แปลว่าน่ารักวงเล็บช่องจริงค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ฮะเจอแล้วเหรอแม่
เรียบร้อยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่
แล้วฝากช่องแล้วขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
คะขอบคุณค่ะ มันต้องล้างไหมอะ
ก็ไม่ได้อยากคุยด้วยซะหน่อยอ่ะ
มันต้องล้างแม่ไปออกรายการมันต้องล้างไม่ล้างเหรอ
ไม่ก็เสร็จแล้ว
ไม่ลอง
อ่ะไม่ล้างกันเดี๋ยวหนูสัมภาษณ์สองท่านนี้ดีกว่า
เออเอาล่ะ
อ่ะอย่างนี้
อันนี้คุณพั้มกิ้นอยากอยากให้แนะนำกับ
อ่ะเออ
ให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อย
อืม
พัมกิ้นคือใคร
เออ
คือหนูเนี่ยเริ่มจากการเป็นช่างทำผมเนาะคุณแม่เราก็ได้ได้มาทำผมเอแคร์
อืม อ่
ค่ะ
ตอนนั้นเขาเป็นบุกปุถุชนธรรมดาทำผมทำอะไรไปเรื่อยประกอบอาชีพ
า อืม ปั้นกันยังไงมาเหมือนกันขนาดนี้
คือพี่พัมเนี่ยเป็นรุ่นพี
ค่ะ
่
อ่
อ๋
เนาะ
า
อ
นางเรียนอยู่เรียนตรงข้ามหนูสมัยมัธยมทีนี้เนี่
ใช่
อ๋อ
ยพอโตมานางก็ไปทำงานเป็นเบื้องหลัง
อ่
ใช่ค่ะ
วงการแฟชั่นศิลปิน
า เอาคนกันเอง
ใช่
ดาราเอ็ม
ใช
อ่า
วี
่
อ่า
คือต้องมีนางเนี่ยเป็นคนทำผม
ใช
อ๋
เ
่ทำทุก
อ
ออ
กองเลยค่ะแม่
อ๋อ แล้วยังไงมาอยู่กับเอแคร์
ก็มาเจอกันเนาะฮิหวีมันมันหนูเริ่มจากการไปทำผมอ่าพี่นันนิสามณีก่อน
อ๋อ อ๋อ ทำแกงฮิวีก่อน
ใช่แล้วพอไปเจอก็เหมือนถูกชะตากับเอแคร์เอแคร์ก็
อืม
ตอนแรกก็ยังทำผมไม่สวยหรอกแม่เอแคร์ก็เรียกมาทำทำจนกว่าจะได้อ่ะ
เอ้า อ่า
ไอ้ไอ้นี่ก็เป็นสายแบบอ่ะถ้าดันแล้วเขาก็ดันยาวอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
สวยไม่สวยไม่รู้ทำไปก่อนทำทำทำ
อ่าอ่า
สิบครั้งอ่ะกว่าจะเริ่มสวยอ่ะเขาก็เลยจ้างต่อยาว
อ่า ไม่โอเคนะสิบครั้งก็ถือว่ายังไม่ไม่นานยังแบบ
นะเป็นคนอื่นเขาไม่จ้างเลยไหม
อ๋อ
ก็หนูเคยออกงานแล้วผมหนูเหมือนคนบ้า
มันจะมีบางงานคือเราแฟชั่นเกินอุ้ยบางงานมันไม่ได้เนอะไอ้แขกก็เริ่มดันจากการเอาเรามาโผล่ในคลิปนู้นคลิปนี้อะไรเงี้ยตอนแรกหนูไม่อยากทำเลยตรงนี้เพราะหนูอยากจะเป็นช่างทำผมอันดับหนึ่งให้ได้
อ่า อ๋อ อืม อ่า
เราชอบทำผมจริงๆไอ้แค่บอกเออทำไปทำผมไป
อ่าอ่าอ่า
เรื่องราวเหรอพี่พามเนี่ยเป็นช่างทำผมจริงแต่ว่าด้วยด้วยฝีปากนางเนี่ย
อ่า อืม
บางทีแบบเรานั่งถ่ายคลิปสมมติหนูนั่งถ่ายถ่ายคลิปแต่งหน้าอย่างเงี้ย
อืม
เย็นเนี่ยเวลาเขาจะต้องมีแบบคำแซมอ่ะ
อ่า
ใช่หนูก็จะมีแบบ
มันจะมีแซมบางทีมันมันทำให้มันทำให้คลิปเราสนุกอะไรอย่าง
อุ้ยแฟดเลย
อ่
เงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เลยผมมันทำไม่สวยหรอก
า
ไม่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 สวย
เรียกให้มันมานั่งแซมอย่างเงี้ยแหละคอยพูดหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ศิลปินดาราที่จ้างหนูไปก็หนูไม่ได้ทำผมสวย
entertain
entertain อยู่เป็นเพื่อน
entertain อ๋อ ก็นี่คือเป็นจุดหลักตัวดึงของเขานี่แหละแบบนี้ที่คนแบบอ๋อมีความสนุกในตัว
ใช่แม่เพราะว่าแบบอ่ะ ถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งทั้งวันเนี้ย
อ๋อ
เอาช่างทำผมเชิดๆไปเงียบกันทั้งกองแต่ถ้าเอาหนูไปปุ๊บ
อ๋อ สร้างสีสัน
ได้เลยเที่ยงคืนตีสองหนูก็ยังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่บางทีคนนี้ว่าผีเข้า
อ๋อ ไม่เมื่อกี้ ถ่ายหลังเวทีไง ก็ถ่ายกับเขาสองคนแล้วก็มีคน
อ่าอ่าอ่า
direct มาบอกว่าเนี่ยชีวิตเขาน่าสงสารนะ ดูแลน้องเขาด้วย แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะ
อืม อ่า
มันคืออะไร
ใครคะ
ไม่รู้มีคนทักมาบอกชีวิตเราอ่ะ
เก้าอี้มั้ง เป็นแขกอะไอ้ถามใครอยู่ใครใครเรื่องใครใครทำไม เก้าถามเก้าอี้มั้ง
คือหนู ก็หนูอาจจะแบบเจอวิกฤตโควิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบที่บ้านไม่ยอมรับในการที่เราจะเป็นแอล
เออ อืม ไม่ยอมรับคืออ๋อ
จี บี ทีคือไม่ไม่ยอมรับเลยไม่ได้ต้องเป็นผู้ชาย
แล้วตอนนี้เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วเราไม่ได้สนใจ
ก็ยังไม่รับอยู่เหรอคะ
เขาก็เหมือนจะรับได้แล้วเราค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นว่าเขาจะรับหรือไม่รับเพราะเราเลือกที่จะออกมาใช้ชีวิตเป็นตัวของเราเองแล้วเราจะเลือกที่จะแบบชี้นำเส้นทางชีวิตตัวเองเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ อืมแต่ฉันเชื่อว่าตอนนี้พ่อกับแม่ดูอยู่เขาก็ต้องเห็น
อืม
เนาะ
เห็นถึงความพยายามของเขาอยู่แล้ว
ไม่แต่ตอนหนูเคยเคยเคยถามแม่เขาว่าทำไม
อืม
อืม
ถึงแบบไม่ยอมรับ
อ๋อเหรอ
บอกว่า บอกมันเป็นกระเทยมันไม่เหมือนอะ มันเหมือนได้ลุงใส่วิกอะ
อันนี้คือเหตุที่เขาไม่ยอมรับ นี่แหละค่ะที่ชีวิตหนูน่าสงสาร
บ้านี่เขา โอ๊ย
คือเราเจอเรื่องดราม่ามาเยอะมากในชีวิตหมายถึงว่าตอนนั้นมันก็เป็นเด็กแล้วเราก็แบบอยู่ในวงการเนาะมันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ทำให้แบบปัญหาทำให้เราเติบโตค่ะจนจำแบบเวอร์ชันเดิมอะไรไม่ค่อยได้
เออ เออ โอเค มันยังไม่ได้
I am แบบ independent อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียน
แกนี่ค่อนข้างทรงพลังนะแกเหมือนพวกแบบรถเฟอร์รารี่
ดังเฟอร์
เฟอร์
ใช่
ที่แบบไม่
รี่
ไม่คิดเบรกอยู่แล้ว
คิดเบรกเลย
เนี่ยวันหลังเวลาไม่มีสคริปต์ก็จะเลื่อยเปื่อยแบบนี้เห็นไหม เออแล้วยังไงนี่วกกลับมางานก่อนนะแล้วพ่อแม่ไม่ชอบไปทำงานในวงการ
ค่ะ ไม่ชอบเลยเพราะว่าที่บ้านเป็นคุณป้าเนี่ยทำท่าเรือแล้วก็คุณลุงคุณอาเนี่ยอยู่สัมปทานมิตรหมดเขาเข้าใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะหมายถึงว่าทำงานตรงนั้นอ่ะแล้วมันมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
มี
ภาษา
เออ
อ่า
สวัสดิการ
เออเออเออ
สวัสดิการ เขาคงมองว่าตรงนี้มั่นคงแล้วรับเงินเดือนเท่านี้เท่านี้มั่นคง
อืมอืมอืม
ผู้ใหญ่เขาอาจจะมองการไกลว่า
มองไม่เห็นมองไม่ออกว่ามัน
อ่าทำตรงนั้นมัน
ถ้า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 เทียบมาก่อนเขาจะพูดว่าเป็นอาชีพที่แบบเต้นกินรำ
มันไม่เห็นอ่ะ
อ่
อ่
กิน
า
า
เขาก็เลยมองไม่ออกว่าแล้วมันจะอยู่กับยังไงกับอาชีพนี้ยาวๆเป็นเออใช่ไหมพี่พูดถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ใช่แล้วหนูก็เลยแบบ ต่อต่อต้านเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออหนูหนูหนูสามารถทำได้เนาะมันมันเห็นเงินนะเราสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทำได้นะเออ อืม
ก็เลยเริ่มจากการทำชุดให้ดาราใส่
ใช่
ยังไงฮะ
อ๋อ
คือตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ร้านเช่าชุดแห่งหนึ่งแล้วทีเนี้ยมีพี่ตั้มบัณฑิตเขาเขาทำเดอะสตาร์
อ่า
อืมอืม
เขาก็เลยแบบหาคนมาช่วยใส่ชุดวีคลูกทุ่งซึ่งมันแบบใส่ยากก็ต้องคนที่ทำชุดอะมามาช่วยใส่
อืม อืม
หนูก็เริ่มจากตรงนั้นเลยมาช่วยเขาว่าแล้วแบบพันพันห้าอย่างเงี้ยค่ะอยู่ทุกวีคที่เป็นลูกทุ่ง
อืม อืม
จนกระทั่งเขาก็เห็นแววว่าเอาเรามาช่วยเลยในในเดอะสตาร์ปีถัดไปก็เริ่มเข้ามาช่วยเรียนรู้เลยครูพักรักจำชุดแบบนี้อ่ะใช้กาวได้นะหนูอุ้ยเซอร์ไพรส์มาก
อืม อืม
อีเพชรที่เราเห็นนะคะ
อ่ากราฟิก
กาวทั้งหมด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดการเรียนรู้จากตรงนั้นแล้วก็ครูพักรักจำจนกระทั่งเราได้มาทำชุดเอง
อืม
ใช่ค่ะก็เริ่มทำให้พี่มาดามมดก่อนชุดแปลกๆใช่หนูเคยทำชุดให้
อ้าวเหรอ
ยุคที่พี่มาดามมนพีคๆเลยอ่ะ
พี่มาดามมด
ไม่น่าล่ะอ๋อ
ใช่ค่ะยุคนั้นเลยชุดบ้าๆคือหนูไม่มีความรู้ทางแฟชั่นแต่หนูมีความกล้าหนูไปไปคุยกับช่างว่าแบบคุณแม่หนูอยากนี่ได้กระโปรงอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะแต่หนูไม่รู้ทำยังไงทำให้หน่อย
เออ แล้ว เออ อ่า
ใช่ค่ะ
ครีเอทีฟได้คิดได้
ครีเอทีฟได้หนูซื้อหมอนข้างเงี้ยเอาผ้าห่อมาเย็บเป็นต่างหูใหญ่ๆอะไรเงี้ยหนูหนูทำให้เขามาหมดแล้วจนมาเป็นช่างทำผม
อืม อ๋อ
อืม
อ่าถ้าทำผม
ที่ทำที่มาเป็นช่างทำผมเพราะว่าช่วงนั้นก็จะทุกคนก็จะรู้ดีว่า
อืม
กิจกรรมทางบันเทิงต้องงดหมดเนาะ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็งดมาหนึ่งปีแล้วก็อ้าวทีนี้
ยังไงดี
นั่งน้ำลายไหลอยู่บ้านแล้วทำอะไรดีก็เลยมาเป็นผู้ช่วยช่างแต่งหน้าก่อน
อ่า อ่า
แล้วเราก็ได้เข้ามาอยู่กับพี่ๆที่เขาแต่งหน้าพี่ๆดาราในวงการเนี่ยเราก็ถือกระเป๋าตามเขามานั่งครูพักรักจำดู
อืม อืมอืม
แล้วจนกระทั่งเรามาเป็นผู้ช่วยช่างทำผมอีก
อ่า
คือสิ่งที่เราชอบแล้วจริงๆเราเลยกลายมาเป็นช่างทำ
อืม ทำผม
อ
ผม
ของคุณเอแคร์
ืม
ยังค่ะตอนนั้นยังไม่ได้เอแคร์ตอนนั้นมีน้ำตาลมีพี่ดาราต่างๆใช่ในวงการตอนนั้นเรามั่นด้วยคุณแม่
อ๋อยังอีกเหรอ ก็ในวงการอ่า
อืมอืม
อ่า
พอเรามั่นปุ๊บเจอดราม่าเลย
ทำไมอ่ะ
เม็ดมั่น
ทำไมอ่ะ
เขาก็ดับมั่นเราเลยตอนนั้นหนูเป็นอีกนิสัยไม่ดี
หรอเราไปตัดหน้าคนอื่นเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงกับตัดหน้าแม่แต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมที่เราทำแบบนี้มันคือไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาทิเช่น
อืม
หนูไม่รับทำคุณจูนนะคะคุณจูนเป็นใคร
อะไรแบบนี้
เลย
เหรอ
ก็เลย
หนูหลงระเริงเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งมีงานแต่งงานใหญ่มากอยู่งานหนึ่ง
อ๋อ อืม
มีดารารอทำผมกับหนูตั้งแต่เก้าโมงเช้าเพื่อที่จะออกงานทุ่มหนึ่งอะ
อืม
อ๋อ
เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่หนูแบบว้าย ฉันดังแล้วเหรอ
อืม อืม
วันรุ่งขึ้นก็คือแบบคนนี้เหรอคะไม่ทำคนนี้ใครเช็คประวัติอะไรไปเลยเป็นบ้าสติละเป็นอย่างนั้นไป
เหรอ
ล่าสุดเป็น influ ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะตอน
เออ
อ่า
นี้กลายเป็น
ยังไงเนี่ยแหละ
เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็น micro influ แล้วเป็น influ หน้าใหม่
ยังไง มายังไงแล้วดังมากจูนจะต้องขอคิวเลยค่ะรีวิวน้ำ
เออเห็นไหมล่ะคุณ
เออ
ปลาร้านี่ต้องลงคิวให้จูนนะ
แม่
ใช
ใช
เนี่ย่
่
ไปอยู่แล้วน้ำปลายั่วๆก็ได้เอแคร์อีกเหมือนกันที่พยายามแบบผลักดันเนาะอย่างที่เล่าเมื่อกี้ว่า
ยังไงยังไงเออ อืม
เราพยายามจะเป็นช่างผมให้ได้เอแคร์บอก
นี่วันหลังไม่ต้องจุดธูปที่ไหนจุดธูป
ว่า
ใช่ จริง
ไม่คือ
เขาดึงขึ้นมาแบบ
เราเป็นคนทำงานเยอะแล้วเราจะมองออกว่าใครควรจะไปทางด้านไหน
ใช่แม่ อืม
เออ
ฝีปากอะไรต่อมีอะไรแบบมันมันมันคือนัก entertainer ที่ดีอ่ะมันไปอย่างอื่นได้แล้วอ่ะ
เห็นไงเห็นเออ
ใช่
คือ
เออ
แล้วหนูก็ไม่ยอมไป
ด้วยด้วยด้วยแบบว่าลักษณะนางอ่ะเป็นช่างผมอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นช่างผมที่เป็นนัก
เขาอยากเป็นช่างผม อ่า
entertainer ด้วยต้องเป็นอะไรแบบนี้ไปด้วยเออ
อ่าคอนเทนต์ไปเลย
เออเออ
นางก็ไม่เชื่อตัวเอง
ไม่ตอนนั้นก็ยังอยู่ค่ะ
อืม
นางก็หนีหนีตรงนี้ตลอด
หนีไม่เอา
อืม
ไม่เอาอะไร
จนกระทั่งเหมือนจับพลัดจับผลูปลดล็อกเมื่อเร็วๆนี้
ปลดล็อกเมื่อไหร่เออ
มันเป็นภาคบังคับแล้วว่าต้องมี TikTok นะ
ต้องมีแล้วต้องไอจีต้องมีต้องปั้นแล้ว
ไอจีมีแต่ TikTok ไม่เล่นเลย
ไม่ใช่ไอจีนี่ห้ามโพสอะไรเรื่อยเปื่อยเมื่อก่อนหนูโพสไปเรื่อยอะ
อ่า
อืมที่คนรู้จักเลยคือพัมกินแพ้กุ้งเนี่ยเพราะนาง
แพ้กุ้ง
อ่า
แพ้กุ้ง
แพ้
อ่า
คือคือไปทำผมให้หนูนี่แหละ
กุ้ง ใช่
ก็ทำกันปกติแล้วในงานนั้นน่ะหนูอ่ะเลี้ยงแขกงานคือเป็นนี่กะเพราปูนิ่ม
กะเพราปูปูนิ่ม
อ่าโอเคเชื่อเชื่อ
พอพอหนูไปทำผมปุ๊บอุ้ยคุณแม่หายไปไหนคะไปหาโรงแรม
ไปแล้วไปร้าน
ไข่
ไปหา
อาหาร
ดาว
กะเพราปูเออ
นั่งแล้วกินชอบไปกินร้านอาหารตามโรงแรมมัน
มันชอบ
เออเออ
ฟินอ่ะ
ก็กินกะเพราปูนี่ไปสี่จาน
เออเออ อ่า
อืม
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีไม่มีงานปกติ
อ่า
อืม
จะปิดงานละ
อืม
หนูอุ้ยอะไรอะคุณแม่อะไรเข้าตา อะไรเริ่มเข้าตาเข้าอะไรละ
แพ้
อุ้ยคุณแม่เข้าใหญ่เลยคันนี้เข้าห้องน้ำเสร็จ
คือไม่เห็นหน้าตัวเอง
ไม่เห็นนะตัวเองอุ้ยอะไรเข้าตาตัวร้อนอะไรอย่างงี้อุ้ยอะไรนะไหนขอดูหน่อยหนึ่งสองสามปึ้ง
เออพื้น
บวม
อืม
เออ
หนูก็เลยบอกพี่คะหนูแพ้แพ้อาหารมียาไหมคะ
ก็เลยเป็นที่แจ้งเกิด
ใช่ค่ะเอแคร์ก็ทำคลิปลง
อ๋อความกินแพ้กุ้ง
ใช
แพ้ปู่แพ้กุ้ง
จากกราฟชีวิตที่มันตกต่ำไปมากตอนนี้ชีวิตเริ่ม
เออ
ใช่ค่ะ
กลับมาแล้วพี่พัม
กลับมาแล้ว
ล่าสุดเห็นมีรายการใน TikTok เป็นรายการทานอะไรชื่ออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ชื่อรายการพัมกินค่ะหนูก็แบบทำแบบไม่ไม่ได้คิดอะไรก็เออคนดูสองสามหมื่นเนาะ
อืม
ทำปุ๊บลงไปวันเดียวคนดูล้านหนึ่ง
เท่าไหร่ นี่ไง
หนูก็ว้าวคุณแม่
โอ้เห็นไหม
อืม
ก็เป็นเพราะเอแคร์นี่แหละบอกให้ทำ
และ
บอกแล้ว
ชื่ออ๋อชื่อรายการ
อ่า
นางก็เป็นคนคิด ใช่พัมกินนางบอกพัมกินเป็นพัมกินสิหนูก็เป็นสไตล์แบบเออปล่อยไหลอะใครใครใครใส่อะไรมาเอาหมดอะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
อืม
ก็ได้เอแคร์นี่แหละเป็นคนคิดรายการพัมกิน
อืม
จนหลังจากเทปนั้นจนถึงวันนี้ค่ะมีลูกค้าตลอดเลยต้อง
เนี่ย
ขอขอบคุณคุณแม่เอแคร์คุณพี่แม็กด้วย
ยินดีค่ะไม่
เขารักเรามากเลยนะ
<laughs> แล้วก็เริ่มมีออกงานเล่น เอ็ม วี ซีรีส์ภาพยนตร์
นี่ไงเห็นไหม
ไปหมดเลย
ไปหมดเลยมัน
นำแล้วเนี่ยนำแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเอง
โอ้ ตามดีกว่า
แล้วตัดภาพกลับมาที่เอแคลร์ทุกวันนี้
อยู่ไป
นั่งเอาหวีปาดเจลทำผมเองไลฟ์สด
อันนี้ล่าสุดอันนี้ล่าสุดคือหนูเมื่อก่อนคือเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยตอนยังงานไม่เยอะมากก็อุ้ยเราก็งกอะเนาะไอ้จ็อบนี้ก็จะเอาทำผมก็จะเอา
เออ
influ ก็จะเอามาคุณแม่บอกหนูหนูไปทำให้ได้ทุกเช้า ล่าสุดเข้าเดือนนี้ทำผมเองไปแล้วค่ะเพราะหนูทำผมไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ไม่ว่างแล้ว
ไม่ไม่ไหวเลยนะ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ใช้คำว่าไม่ไหวเลย แต่ก่อนแม่หกโมงเช้าอ่ะเอาสิเอาสิตี
โอ้ เอาสิ
เออ
ห้าครึ่ง standby แล้วปลุกลูกสาวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ
อ่า
แม่งานนี้เที่ยงเที่ยงเหรอ
อุ้ยไม่ไหว
ไม่ไม่ไม่ว่างอะสิ
แน่
เป็นแบบนี้
เป็นไง
คนเราเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าอีกสักครึ่งปีกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง
เห็นไหม เออ
เดี๋ยวจัดการให้
ฝากช่องฝากทุกอย่างที่เป็นช่องทางเราให้หมดค่ะ
โอเคค่ะมาของหนูนะคะพัมกินนะคะช่องจริงนะคะแปลว่าน่ารักค่ะแล้วก็ฝาก ไอ จี ด้วยค่ะ พัมกิน underscore จุดเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็ฝากติดตามพัมกินในช่อง
ค่ะ
YouTube จือปากด้วยนะคะก็จะมีคอนเทนต์เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
อยู่ไหมคุณแม่
เออ
ไหนๆจะมาเยี่ยมลูกสาวที่ช่องเจ็ด
โอ้ยอุ้ยหิวมากเลย
เออเดี๋ยวอยู่ต่อเดี๋ยวอยู่ต่อ
ใช่อุ้ยมีมีอะไรให้กินบ้างคะเนี่ย
เฝอ
ว้ายเดี๋ยวบอกนะเฝอเฝอก๋วยเตี๋ยวเฝออะ
เดี๋ยว เฝอใช่เดี๋ยวเราจะยกเฝอเวียดนามมาตั้งที่นี่เลย
ว้า ย
ยกจากบรรทัดทอง
ใส่ฟุตอันดาไอล่ะซีฟุตอันซีตินติงติงติงตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง
แอนเซอร์แอนติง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 ตังติงติงติง ตังเอาละค่ะคุณผู้ชมพบ แม่แม่สิแม่เอาสิ
ถูกเอาเลยเอาเลย ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้านะคะกับบิ๊กเฝอหม้อไฟค่ะ
ช่วงหน้าเออ อ่า
ใส่ฟุตอันดาไอล่ะซีฟุตอันซีตินติงติงติง
ไอเซไอติง
โอ้โห
รอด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 
ยังยังไม่กลับอีก
ยังแม่มันหอมน่ากินอ่ะ
กลับได้แล้วค่ะ
โอ้ย
ขออยู่ต่อได้ไหมคะ
ไม่สะดวกให้เข้าร่วม
อ่ะ
พี่บิ๊กหนูขออยู่ต่อได้ไหม
ทีม
ได้ครับได้เลยครับ
คะ
นี่เขาบอกร้านเขาก่อน
อ้าว
เอ
บิ๊กเฝอหม้อไฟ
อ
ว้ายสวัสดีค่
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส
ะ
สวัสดีค่ะบัน
ดีครับสวัสดีครับ
คุณบิ๊กและคุณออม
คุณเฝอ
ออมค่ะ
อืมคุณออกเฝออีก
ออม
เล่นมุก ขายบิ๊กเฝอหม้อไฟแล้วก็คือว่าย่านบรรทัดทองมีร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้น
ยังไงล่ะทีนี้ ค่ะ ว้าย
อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
ใครไปที่ย่านบรรทัดทองต้องไปชิมร้านนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ายังไงเล่าเลยสิคะพี่ออม
ก็จริงๆเริ่มมาจากเราสองคนทำธุรกิจอาหารอยู่แล้วค่ะเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมาประมาณสามปีเข้าปีที่สี่แล้ว
ค่ะ
โอ
แล้วก็เป็นค้นชอบกินเส้นกันมากชอบกินก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดเลยแล้วก็เลยมาดูทำเลบรรทัดทองแล้วปรากฏว่าเอ้ยจริงๆแล้วย่านเนี้ยรู้สึกว่าถ้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็นชามๆมันดูแบบธรรมดาไป
อ่า อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะยกระดับก๋วยเตี๋ยวให้มันเป็นหม้อไฟแล้วมันดูสนุกสนานมากขึ้นแล้วเราก็เห็นว่าที่บรรทัดทองค่ะยังไม่มีเฝอเลย
อืม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่เราชอบกินอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเฝอเราก็เลยเอามาทำเป็นเฝอหม้อไฟแล้วก็ใช้ชื่อว่าบิ๊กเพราะเป็นชื่อเขาด้วย
อ่า
แล้วก็จากมีความหมายจากก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆก็กลายเป็นแบบบิ๊กชามใหญ่ๆบิ๊กเฝอหม้อไฟ
อ่า
นัยยะนัยยะ
แล้วใครจีบใครก่อนคะเนี่ย
อ๋อ เออผมผมจีบก่อน
นี่
เสียใจ
จะเป็นแขกหรือจะเป็นอะไร
ก็เป็นรวมๆ
ยืนเงียบๆแล้วรอชิม
ไม่เผื่อเทปหน้าเทปอะไรแทนใครได้ก็
ไม่ต้องมีแทน
แทนใครได้ก็แทนมา
ค่ะ
อะไรได้ข่าวว่าเนื้อคุณภาพมากนี่เนื้ออะไรยังไงเล่าสิ
ข่าวจากไหนคะ
มีคนรายงานเนี่ย เอส เอ็ม เอส บอกมาว่าร้านบิ๊กเฝอหม้อไฟเนื้อพรีเมียมมาก
อ่า
เออ อ่ะ
ก็มีเราหลักๆจะมีสามส่วนนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีลิปอาย
วาย
ใบพายแล้วก็เป็นส่วนเสือร้องไห้ครับ
โอ้โห ใช่เสือร้องไห้นี่หายากนะ
ไหนเสือร้องไห้จิ้มให้ดูค่ะ
น้อยร้านที่จะมี
เฮ้ย
ไหนเสือร้องไห้จิ้มให้ดู
จ้า
คุณ
ค่ะ
แม่
แม่เช็คแล้ว
ตรงนี้ก็มีครับ
จีไม่ถูก
นี่หรือเปล่าอาจจะเป็นเสือร้องไห้
อันไหนคะ
ใช่ครับอันอันที่คล้ายๆหมูสามชั้นนะครับ
อ่า
เออาถูกต้อง
อ่ารอดไปวันนี้
ที่นี่ครับเราก็จะเสิร์ฟจานค่อนข้างใหญ่ครับให้ตรงกับคอนเซป
ค่ะ
เออ
ต์บิ๊กเนี่ยครับ
อืม
สังเกตว่าจากราคาที่เท่ากันนะครับแต่เราให้จานใหญ่มาก
ไม่คนจะสงสัยว่าตอนนี้จัดจานเพราะออกรายการหรือเปล่า
ใช
บุ
่
ในร้านแบบนี้เลยไหม
ฟเฟ่หรืออะไรยังไง
แบบนี้เลย
ไม่ครับอย่างนี้เลยครับอันนี้คือเอามาจากที่ร้านจริงๆเลยครับ
โอ้โห
ใช่
คุณผู้ชมขาเขาให้ในปริมาณที่เยอะแล้วก็คุ้มกับราคามากๆเลยอ่ะซึ่งจุดเด่นของร้านเนี้ยเขาบอกว่า
อ๋อ อ่า
เครื่องเนี่ยแหละมีให้เลือกหลายอย่างมาก
นี่ไง
วัตถุดิบให้เลือกแบบหลายอย่างมากแม่จูน
โห
นี่นี่
ดูดินี่คือใบรายการของเขานะคุณผู้ชมขาดูสิ
นี่เมนูนี่คือเป็นเป็น
เยอะมาก
คือเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอคะ
เป็นอาราคา
เป็น à la carte ครับ
อ๋อเป็นราคาแล้วโอ้โหเมนูเยอะขนาดนี้ทุกคน
ค่ะ
เยอะมาก
อืมหนูอยากรู้เฝอมันต่างจากพวกชาบูอะไรยังไงอะคะ
กินเลยไหม เออ
เออเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆก็ หลักๆอะค่ะก็คือน้ำจิ้มค่ะคือชาบูทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มสไตล์เวียดนามซึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มที่เวลาเรากินเฝออะ
อุ้ย แล้วพี่บิ๊กสดผสมให้หนูได้ไหมหนูใส่
เราจะมีสองซอสตัวอันนี้ค่ะดูเหมือนจะเป็นซอสพริก
ได้ครับยินดีครับ
เออใช่ใช่ใช่
ธรรมดาแต่ความจริงเราปั่นพริกสดลงไปด้วยก็จะมีความเผ็ดกว่าปกติไม่ได้แบบว่าแค่รสหวานอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะ แต่ถ้าสูตรที่ทางร้านแนะนำก็คือใส่อย่างละครึ่งครึ่งเลยแล้วก็เติมพริกกระเทียมกับมะนาวสดอันนี้
เอา
นี่
ก็จะอร่อยเลย
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เอาเลยแม่นี่หนูคนละอุ้ยน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มเนี่ยถ้าอร่อยเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะคุณออม
เอาเลยมา
จ้า
เอแคลร์เตรียมตัวออกแล้วน่ะ
รู้เยอะนะจ๊ะ
ก็คือลวกเลยถูกไหม
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับลวกได้เลยครับไม่ต้องลวกนานนะครับผม
อ๋อ
แม่นี่เอแคลร์กำลังจะลองทานนี่ค่ะเนื้อค่ะ
อ่า ใบพายอ่าไหน เอาเนื้อส่วนไหนอ่ะ
ใบ
อ๋อใบพายอ่าโอเค
ใบหม่อน
เพิ่ม
เดี๋ยวหนูขอน้ำจิ้มอีกนิดนึงดีกว่ามัน
อาบน้ำอาบน้ำให้น้อง
เนื้อเกรดดีมากเลยอ่ะแม่จูน
วันนี้ก็เหลือใช่ไหมคะ
นั่งกับใบพาย
แม่นี่ค่ะ
อ่ะมา
อืม
โห
โอ้ยเนื้อดีทุกคนทุกคนได้กลิ่นไหม
หอมมากแม่
น้ำซุปอ่ะ
อืม
อันนี้เราก็จะเคี่ยวใหม่กันทุกวันเลยค่ะน้ำซุปจะเป็นซุปแบบใส่สูตรของเราจะมีผักเครื่องเทศต่างๆที่ทำให้น้ำซุปหอม
อร่อยมาก
เฮ้ยน้ำซุปดี
อุ้ยแล้วเนื้อใบพายเขาไม่เหนียวนะ
ใบพายอร่อยมาก
นุ่มมากเฝอต้องกินกับเส้นปะคะ
เอาตับเอาตับเอาตับ
ใช่ค่ะเส้นเฝอเป็นอีกแคนบิ๊กเอาเส้น
เส้นเฝอเป็นอันไหนคะ
เส้นเฝอคืออันกล่องสี่เหลี่ยมครับ
อันไหนคะ
อันนี้นะคะพี่บิ๊ก
ใส่ไปเลยค่ะใส่เอา
ใช่ครับ
อันนี้บิ๊กใส่ได้เลยนะคะ
ด้วยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ได้เลย
แม่เอาเลยเทเลยค่ะ
เท
เส้นเฝอกินกับน้ำจิ้มค่ะ
ของร้านเราจะมีตะ
อ๋อมีตะแกรง
เอาเอา
น่าจะไม่ได้ นะ
ใส่แฟตเลยเมื่อกี้
ใส่แฟนเลย
โอ้ยมันอยู่
มาหนูลองทานตับ
ตับมันต้องแบบ
ต้องลวกไหมคะหรือไม่ลวกได้
ลวกใช่ค่ะลวก
ลวกลวกครับลวก
เฮ้ยเฮ้ยจริงตับดิบจริงเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำลายแตกแล้ว
เอาดิ
ได้แม่
นี่ตับอะไรอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้ม
เออ
นี่ตับอะไรหมู
ตับหมูหรือตับคน
ตับหมูครับหมู
ถ้าตับหมูมันต้องอย่างนี้นิดนึงแกว่งนิดนึงแล้วก็อันนี้ได้เลย
ตับเราก็หมักเป็นพิเศษเลยค่ะให้มันมีมุ
ยังไงครับ
อุ๊ยต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
มีน้ำมันงาด้วยก็จะหอมหอม
ขึ้นตาเลยเป็นไง
อุ๊ยหอมน้ำมันงามากคุณผู้ชม
เขาไม่ดับ
เอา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 ตรงนี้
ก็มีลูกค้าที่มากินเส้นเฝอกับตับอย่างเดียวก็มีครับ
อืม
จริงเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอยากกินเส้นเฝออ่ะ
อยากกินต้องได้กิน
ต้องจิ้มไหมคะ
น้ำจิ้มอร่อยแล้ว
จิ้มได้เนอะ
ใช่นะเอาเส้นจิ้มกับน้ำจิ้มได้
จิ้มได้ครับ
อืมเนี่ย
เลยค่ะอันนี้ก็จะเข้ากันเลย
ตับโคตรอร่อยอ่ะ
หรือลูกค้าบางคนก็เอาเส้นเฝอแล้วก็คลุกกับซอสของเราแล้วทานเลยครับ
โอ้
พี่มาทั้งทีพี่พูดได้เลยนะเดี๋ยวเรายืนกินให้ดู
ใช่
อ๋อได้ครับผม
วันนี้มันอร่อยจริงๆต้องแบบคุณผู้ชมขาขออนุญาตทานเลยอ่ะ
อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
จะมีพวกเมนูของทอดด้วยค่ะที่เกิดไปทานที่ร้านเนี่ยเราทอดใหม่ๆก็จะแบบอร่อยมาก
อุ๊ย ของทอดของทอดมาเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เนื้ออะไรอ่ะ
อะไรครับ
อันนี้ลิปอายค่ะ
ทอดมาเลยขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
ลิปอายลิปอาย
เอ๊ะแค่ของทอดของอะไร
ของทอดเรา
ได้เลยแม่
หลักๆที่ที่ดังก็จะมีสามอย่างนะครับผมก็จะมีข้าวโพดทอดนะครับผม
อ่า
อันนี้เป็นเม็ดแล้วก็เอ่อไม่ได้กรอบกันเป็นก้อน
อุ๊ย
อันนี้ข้าวโพดแล้วก็คัดมาเป็นข้าวโพดหวาน
ความจริง
อ่าข้าวโพดหวาน
ครับผมข้าวโพดหวานครับผม
เออ
มีเห็ดอ่าหูหนูไม่มี
ครับผม ไม่ไม่มี
เห็ดนางฟ้าเห็ดเข็ม
เห็ดเข็มเห็ดเข็มทอง
ต้องเป็น
ทอง
ทอง
เข็มทองครับผม
เห็ดเข็มทองแล้วก็ออรินจิ
เห็ดออริจิ
ออรินจิครับผม
แล้วก็เห็ด
จะรอดไหมวะเทปเนี่ย
ชิเมจิ
อันนี้
ชิเมจิครับ
ชิเมจิ
คุณแขกรับเชิญขา เงียบปาก พูดเยอะผิดไปหมด
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกุ้งกระเบื้องนะครับ
กุ้งกระเบื้องก็คือทางร้านก็ปั่นกุ้งเองกับทำกับแป้งเอง
อุ้ย โคตรหวานเนาะ
ทำไมต้องทำเองขนาดนั้นเลยแม่จริงเหรอ
หวานแล้วตัดกรอบตัดอะไรไปเอากุ้งกระเบื้อง
แม่
อืม
ปั่นกุ้งอ่ะ
แม่เชื่อหนูเถอะว่ามันนี่แหละตัวการ
วะ
นี่ นี่ค่ะ
อุ้ย
ครับ
ลิปอายอีกหนึ่ง
อืมอร่อย
นี่เมื่อกี้เนื้ออะไรนะคะ
ลิปลิปอายค่ะลิปอาย
ลิปอาย
อืม
จริงๆของเราก็อยากให้ลองหมูด้วยนะครับเพราะว่าหมูของเราเนี่ย
อืม
เราคัดมาอร่อยแน่นอนครับผมดี
อืม
แพ้หมูอะ
กว่าร้านอื่น
คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มและน้ำจิ้ม
เท่านั้นเลยเนาะ
ใช่ น้ำจิ้มอร่อยมาก
อยากให้แบบหลายๆคนเปิดใจเพราะว่าคนที่ไม่เคยทานเฝอหรือเฝอชาบูมาก่อนค่ะก็จะแบบไม่รู้เอ๊ะน้ำจิ้มมันแบบกินยังไงมันดูกินยากแต่ความจริงแล้วคือถ้าเอาสองอันนี้ผสมเข้ากันมันลงตัวมาก
จบเลย
ลงตัวเลยค่ะ
ใช่คือเราคิดมาแล้วแล้วก็พริกกระเทียมใดๆ
เถิบให้เพื่อนหน่อยสิเถิบให้เพื่อนหน่อย
ตั้งใจอยากให้กินได้แบบง่ายๆกินได้แบบเรื่อยๆแบบ
อืม
ไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม บางคนไม่ทานหมูก็มีเนื้อ
อืม
คนไม่ทานเนื้อก็มีหมูแล้วเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องเคียงอ่ะกุ้งลูกชิ้นของกระจุกกระจิกที่เด็กชอบกินเนี่
ใช่ค่ะ
เด็กชอบ
ยอย่างเงี้ย
ใช่
ลูกจูนไปถึงเนี่ยอย่างเงี้ยหมดเลยเนี่ย
เนี่ยเด็กๆชอบนะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทานเนื้อเนาะ
ใช่
ใช่เด็กก็ไปทานเต้าหงเต้าหู้
แล้วรสชาติดีมากอุ้ยขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
ฟองเต้าหู้ทอดก็อร่อยมากกินกับน้ำจิ้ม
อุ้ยอย่าบอกนะว่าทำเองฟองเต้าหู้
รับมาค่ะให้รับให้เขารับมามั่ง
อ๋อรับ ไปรับมาบ้างเนาะ
ขอรับบ้างบ้าง
รับมามั่ง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ฟองเต้าหู้
อ๋อใช่ยังไม่ใส่ผักเลย
ไม่ไม่เน้นผักค่ะไม่
ยังไม่มีผัก
ไม่ไม่ไม่
เน้นผัก
อันตราย
อันตราย
ไป
ไม่ไม่กินผักค่ะ
กินไม่ได้ แพ้ผักค่ะ
แพ้ผักเดี๋ยวคันค่ะ
โอเค นี่เราเตรียมผักมาแค่สองชุดเองนะครับ
เดี๋ยวหนูเอากลับบ้านค่ะผักให้
โอเคครับ
ถูกผัดคงผัดข้าวเนาะแม่เนาะ
ลูกกินค่ะ ใช่
หนูไม่ใช่เต่า
<laughs> รู้อีกว่าให้เต่ากิน
อืม
เฮ้ย
หมูก็นุ่มกำลังดีนะคะ
เราตั้งใจเลือกหมูมาเลยครับ
อุ้ยหมูอร่อย
ชิมน้ำค่ะไหนอ่านนะชิมน้ำก่อนเขย่า
อาชิมน้ำก่อนชิม เนาะ
อืม
ที่ร้านก็จะมีน้ำ
I love
น้ำผึ้งมะนาวอร่อยมาก
เลมอนไอที
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะสดชื่น
อะไรอะเก๊กฮวย
เก๊กฮวยหวานกำลังดีค่ะ
อยากชิมอะ
อันนี้ก็ชงเองชงเองหมดเลยค่ะ
ไม่หวานมากแม่ อุ้ยอร่อยอ่ะ
ที่ร้านจะทำหวานน้อยชาไทยก็หวานน้อยค่ะ
อืม
บอกเลย
หวานกำลังดีค่ะ
ไม่เคยกินเฝอ
ครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เออเหมือนกัน
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้
เป็นไงครับ
คือชื่อมันดูกินยากอะแต่ว่าพอได้มาลองกินวันนี้รู้สึกว่า
จริงๆ
คือหนูอะเพิ่งเพิ่งพูดกับทีมงานไปว่าหนูไม่เคยทานเฝอในชีวิตเลยอะ
โอ้เปิดใจมาก ใช
ห่ลายคนค่ะลูกค้าหลายคนไปยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็แบบจะเข้าดีไม่เข้าดีเรา
จริง
อะไรคือเฝออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็พยายามออกไปเล่า ใช่ค่ะเราก็เลยพยายามทำเซตที่เป็นราคาเริ่มต้นน่ารักน่ารักอย่างอันนี้ค่ะ
อืมเท่าไหร่คะ
ชุดชุดบิ๊กหมูอะค่ะก็จะเริ่มต้นแบบนี้ตามในราคานี้นะคะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเหมือนเราทำเพื่อแบบให้ลูกค้าตัดสินใจได้มาลองง่ายขึ้นเราก็จะบอกลูกค้าว่าแบบถ้าเกิดยังไม่เคยลองก็มาลองแบบราคาน่ารักน่ารักหนึ่งร้อยหกสิบห้าก่อนแล้วถ้าชอบน้ำจิ้มอะค่อยสั่งอย่างอื่นเพิ่ม
ร้อยหกสิบ
ค่อยเพิ่มก็ได้
ก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็สามารถดึงลูกค้าเข้าได้เยอะเหมือนกันจากคนที่แบบเอ้ยเอามาลองดูหน่อยแล้วพออร่อยปุ๊บเขาก็จะสั่งอย่างอื่นมาอีก
ใช่ค่ะ ใช่ จะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วอ่ะมาลองเนื้อหน่อยลองนั้นหน่อยวันหลังติดใจมาก็สั่งเซตเดิม
ใช่
คือไอ้ใครมีความรู้สึกว่าใครที่ทานเนื้อนะเธอเธอไปร้านนี้ได้เลยนะ
ใช่เนื้อคุณภาพดีมาก
เนื้อคุณภาพดีมากเลยอ่ะ
รสอะถือว่าร้านนี้นะคะคุณผู้ชมทำได้ดีเลยทีเดียวไม่เดี๋ยวมาเอาตับเพิ่ม
ขนมหวานของที่ร้านก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของออมเหมือนกันค่ะเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไย
อืม อืม
อืม
ซึ่งปกติเราทำแค่ pre-order แล้วก็พอมาเปิดร้านนี้เราก็เลยเอามาลงเป็นขนมหวานในร้านด้วยค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งข้าวเหนียวเปียกลำไยเนี่ยอันนี้จะใช้ลำไยสดๆเลยนะคะไม่เป็นไม่เป็นลำไย
อ่า
freeze แล้วก็ทำใหม่ทุกวัน
นี่ เราสามารถเทเข้าไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีมีช้อนตรงนู้น
อืม
ขอช่ำๆเลยนะ
ไม่วะ
ว้า
อันนี้เป็นสูตรของคุณยายค่ะแล้วก็ที่บ้านออมจริงๆทำสวนลำไยที่เชียงใหม่ด้วยเราก็เลยเหมือนทำขนมอันนี้มาตั้งแต่ช่วงโควิดสามปีแล้ว
อ่า
นี่ค่ะอืม
ค่ะ อันนี้เนื้อไม่สุก
หอมกะทิมาก
ลำไยก็จะเต็มเม็ดเลยค่ะลำไยสดๆ
อืม
อันนี้เราทำจำกัดต่อวันนะครับ
อืม
อร่อยไหม
ก็ถ้าเกิด
อยากลอง
ข้าวอ่ะข้าวก็เหนียวมาก
ว่าใครสนใจจองได้นะ
ไม่ครับขอลอง
อร่อยมากกะทิ
ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่เพราะเรานี้ก็พยายามทำสูตรใช่ใช่ค่ะทำหวานน้อย
ใช่ ไม่หวานมากไม่หวานตัดขาแล้วกำลังดีมีความแบบนวลนวลนมนมโอ้ยอร่อย
นี่
เอาเพลินเลยแม่ เนื้อดีอ่ะ
อืม
อุ้ย
เนาะ
พี่เมย์
อือหือ
มันดีมันดี
ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้เคี่ยวกันแบบใหม่ๆทุกวัน
แล้วความหวานเนี่ยกำลังดีเลยนะ
ใช่อันนี้ทำมาเจาะกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ด้วยค่ะคือมันจะมีลูกค้าบางคนที่แบบเขาเป็นเบาหวานแต่อยากกินขนมหวานเราก็เลยเหมือนทำสูตรหวานน้อย
อ่าใช่
กลุ่ม
อ๋ออันนี้หวาน
ออกมาด้วยแล้วก็ใช้น้ำตาลออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยด้วยลำไยออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลาง อืม
ปังมากคุณแม่
พี่ออมฝากร้านเต็มๆเลยค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับร้านบิ๊กเฝอหม้อไฟนะครับอยู่ตรงบรรทัดทองนะครับผมผมก็จะเห็นป้ายบิ๊กเฝอหม้อไฟอยู่ข้างๆนะครับผม
อืม อุ้ยพี่อยู่จุดกลาง location ที่แบบ
อืม
ไอ้นี่เลยนะ
ใช่ค่ะจุฬาซอยสิบหกค่ะแล้วก็เดินทางง่ายนะคะมีที่จอดรถก็คือไปจอดรถของโครงการของจุฬาได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็เดินมาได้อยู่ใจกลางเมืองอยากให้แบบว่าเปิดใจให้กับเฝอหม้อไฟนะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินแล้วไม่กล้ามาทานแต่ว่าก็อยากให้ลองดูน้ำจิ้มเนี่ยมันทำให้หมูเนื้อแล้วก็ผักทุกอย่างเนี่ยอร่อยขึ้นมากๆเลยแล้วก็เราจะเริ่มเข้า
อ๋อ
Delivery แล้วนะคะทุกแอปพลิเคชันเลยก็จะมีให้แบบกลับบ้านได้เป็นเซตๆแบบนี้เลยเผื่อว่าบางครอบครัวแบบไม่อยากฝ่ารถติดเข้ามาบรรทัดทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวตามกันในแอปได้นะคะตามกับโซเชียลมีเดียของร้าน
อ่า
Big เฝอ Hot Pot ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเข้า Delivery ให้เกิดให้ทุกคนไปทานได้ง่ายๆเลย
อะไร
เปิดทุกวันนะครับผมห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ
นะคะแต่เลิกอะไรไม่มีหยุดเลย
ว้าว
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดค่ะ
สงกรานต์ก็เปิดนะครับเรียนเชิญนะครับ
อ่า
เอาล่ะอร่อยจริง confirm นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ออมค่ะ
ขอบคุณทำกินด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมแม่สนุกไหม
อร่อยมากวันนี้สนุกมากรายการดีมากอยากให้อยู่กับคู่คนในไปนานๆ
สาธุ วันนี้นะคะพวกเรานะคะต้องลาไปแล้วค่ะกับรายการ
เห็นเป็น
เห็นเป็นเรื่องอย่าลืมนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยงยี่สิบห้ากลับมาเจอกับรายการดีๆบันเทิงบันเทิงแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ
เรื่อง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ